รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับบริษัทคารวะหกจำกัด ที ยู เอฟ เสนอ
มาดามตวง Food Work สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอาหารแบบ Work Work ค่ะ มาดามตวง Food Work นะคะ รายการที่ทำให้คุณมีทั้งรอยยิ้มแล้วก็อิ่มอร่อยไปทั้งครอบครัวค่ะ วันนี้ค่ะตวงจัดเมนูอาหารที่มหาอมตะนิรันดร์กาลเลยนะคะ รู้จักกันดีทั่วโลกเลยค่ะ แล้วก็อาหารตามฤดูกาลค่ะ จะเป็นเมนูอะไร ตามไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ รายการมาดามตวง Food Work สัปดาห์นี้ ช่วงมาตามตวง ไปดูตัวอัลปาก้าสุดน่ารัก และตามหาของอร่อยย่านโอตารุ เกาะฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ช่วงอร่อยแบบตวง พบกับคุณทูนหิรัญทรัพย์ กับเมนูขนมจีบสไตล์ฮ่องกง ช่วงทำตามตวงกับเมนูง่ายๆ ต้อนรับหน้าฝน แกงจืดหน่อไม้หวานไก่บ้าน ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวยค่ะ
ช่วงมาตามตวงสนับสนุนโดย ที ยู เอฟ
ตอนนี้นะคะตวงก็อยู่ที่เมืองบีเอค่ะ บริเวณนี้เนี่ยเป็นสวนดอกไม้ ชื่อชิคิไซโนโอกะนะคะ แล้วก็ที่เห็นข้างหลังเป็นทิวเขาชื่อว่าไดเซสึซังค่ะ สวยงามมากนะคะ เป็นวนอุทยานของฮอกไกโดอันหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะเข้าไปดูสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะ ชื่อว่าอัลปาก้าค่ะ หน้าตาเป็นไงต้องตามไปดูนะคะ ว้าย น่ารักมากอ่ะ จี้จี้อย่ากัดนิ้วฉันนะ มันเหมือนแกะอะ แกะผสมอูฐอ่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โอตารุนะคะ มื้อนี้จะมาทานซูชิค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยจะมีแค่คนท้องถิ่นหรือว่าคนญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ ที่จะมาทานร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวจะต้องมาลองค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะก็ถึงเวลาแห่งความอร่อยแล้ว อันนี้ค่ะปลาทูน่าชนิดพิเศษค่ะ เป็นส่วนบริเวณพุงปลาค่ะ ตรงส่วนนี้เขาเรียกว่าโอโทโร่ค่ะ เป็นส่วนที่แพงที่สุดของทูน่าเลยค่ะ สามร้อยเกือบสี่ร้อยบาทค่ะ ต่อหนึ่งคำนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แพงก็คือ Sea Urchin Roll หรือว่าไข่หอยเม่นค่ะ หม่ำดีกว่าค่ะ สดจริงๆค่ะ แน่นอนค่ะ ราคาถูกกว่าเมืองไทยมากกว่าครึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะ เราสองคนค่ะ น้องบอยค่ะ กับตวงก็อยู่ที่ร้านเลอตาโอะค่ะ ขนมของที่นี่เนี่ย เหมือนขนมของฝรั่งเศสเลย
อ๋อเมนูไหนที่แบบว่ามาแล้วถ้าไม่ทานคือ
โอเค มาไม่ถึง
พลาดเอาพลาดอย่างเงี้ยเออ
มามาไม่ถึงใช่ไหม มาที่นี่เนี่ย พี่ธงจะแนะนำว่าทานชีสเค้กแล้วก็อันที่สองก็คือมองบลัง เอาสั่งก่อน
เอาหมดเลย
หมดเลยเหรอเนาะ
กินอย่างละคำอย่างละคำอย่างละคำเอาพี่ตวงเลี้ยง
มาแล้ว
โอ้
นี่เลยชีสเค้ก อันนี้เป็น shortcake ที่อยากให้น้องชิมอันนี้ชีสเค้กของเขาเนี่ยเขาขายดีมากชีสเค้กความอร่อยของเขาก็คือหนึ่งต้องหอม
มันเป็นครีมสดอ่ะ
มันเหมือนละลายในปาก อันนี้แหละค่ะคือชีสเค้กที่อร่อย อันนี้เป็นสตรอเบอรี่
แต่ว่าดู ดูมันไอ้นี่นะพี่ดูมันนุ่มมากดูสิเนี่ย
short สิ่งที่อร่อยก็คือเนื้อเค้กจะต้องนุ่มนะคะ แล้วก็เนื้อออกเบาๆ ตามสไตล์ เค้กแบบญี่ปุ่น เขาจะเนื้อออกเบาๆ แล้วก็ไม่หวานจัด
ครีมนุ่มมาก
อันนี้นะคะคุณผู้ชมเรียกว่าเค้กมองบลัง ข้างบนเนี้ยค่ะ คือเกาลัดเชื่อม มาลองกลาเซ่ ส่วนที่เป็นขดๆ อันนี้คือเกาลัดบด
มีครีมอยู่ข้างในมีครีมมีครีม
แล้วก็มีเนื้อเกาลัดอีก น้องไม่พูดดีกว่า พี่จะกิน
มันหอมเก่าลัด อืม ละมุนลิ้นฮะ
มันต้องกินให้เต็มปากเต็มคำมันถึงอร่อยนะ
ใช่
เค้กที่อร่อยจริงๆนะคะ ต้องประกอบกันเป็นหลายๆชั้นค่ะ จะได้รสชาติสัมผัสที่แตกต่างกันในแต่ละชั้น อันนี้ค่ะคือถือว่าเป็นเค้กชั้นสูง แล้วก็เค้กคุณภาพจริงๆ มันมีเสน่ห์น่าค้นหาเหมือน
พี่ตวงพูดไปพี่ตวงพูดไป
เหมือนเหมือนสาวคนหนึ่งเนี่ย หญิงสาวคนหนึ่ง
พูดไปสิพูดไปสิ
ยังค่ะ เดี๋ยวหมดค่ะ
ช็อกโกแลต
หั่นลงไปเนี่ยรู้เลยว่าช็อกโกแลตแท้
หนึบหนึบ
ตัวช็อกโกแลตแท้พอเซตให้เขาเย็นจัดอะค่ะ แน่นอนไม่ใช่เค้กด้วยผงโกโก้นี่คือช็อกโกแลตแท้ๆค่ะ
อื้อหือ
อันนี้ก็เป็นอันใหม่พี่ยังไม่รู้เลยเขาเรียกอะไรตรงเนี้ย
สวย ไม่รู้ชื่อไม่เป็นไร
อันนี้เนี่ยจะเป็นพายกรอบ
adapt ไหมอันนี้เขาจะ adapt adapt หน่อย
อืมถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้เดินทางมาที่โอตารุนะคะลองแวะค่ะร้านเลอตาโอะค่ะรับรอง work ค่ะ
ปิดท้ายวันนี้ด้วยภาพกล่องดนตรีหลากชนิดจากพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีแห่งเมืองโอตารุ แล้วอย่าลืมส่ง เอส เอ็ม เอส ร่วมสนุกลุ้นรับกล่องดนตรีรูปซูชิจากมาดามตวงท้ายรายการนะครับ ช่วงหน้าพบกับพระเอกอารมณ์ดีที่มาทดสอบฝีมือมาดามตวงถึงครัว คุณทูน หิรัญทรัพย์กับเมนูชื่อดัง ขนมจีบสไตล์ฮ่องกง เตรียมท้องร้องไว้ได้เลย
มาดามตวง Food Work